ครับ สวัสดีครับ มากินข้าวครับ นึ่งปลาค่อใหญ่พุ้น เบิ่งแต่หัวมันเป็นหยังส่ำแขนพุ้น เป็นตัวละโลพุ้น
อย่าลืมกองข้าวเด้อนี่เด้อพ่อ มาอีหล่ามา
มาครับ มากินข้าวนำกัน นึ่งปลาค่อใหญ่
สอง
ขอกินน้ำก่อน หิวน้ำ
เออ กินน้ำหลายๆ ไอ้ปลาค่อใหญ่ เดี๋ยวแม่สิเอาของออกจากตู้เย็นล้าง
คือล้างบ่อยแท้
มึงบ่เห็นมันน่ะ มันนี่ซื้อของมาใส่ มันสิใส่ได้
นั่นนี่ ทันที่สอง
โอ้ย บุญมาน้ำแข็ง มันเปิดใส่สไตล์ซองฟีดบ่ได้ ได้ของสด
นี่สิกินน้ำ
ลูกเชื่อเลยว่าอีกบ่โดนพ่อตังจะดัง
ดัง
เอาแล้วมัน
ในยูทูบมีคนเบิ่งหลาย